โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดนะครับยานอวกาศนะครับ เป็น mod GTA V นะครับเป็นยานอวกาศอย่างนี้เลยนะครับนี่ อู้ใหญ่มากรากนะครับผมนี่ประมาณนี้ มีจอมีจอนะครับ ก็สวยงามนะผมว่าโอเคเป็นแบบ add-on นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดอีกทีนึง แล้วก็กดไปที่ไฟล์เปิดไฟล์มาเลยไม่ต้องแตกไฟล์หรอก แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับ อยากแตกก็แตกแล้วผมไม่แตกนะครับ โอเค โอ้ลงแบบทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวลองดูรูปก่อน ว่ามีรูปอะไรโอ้ดูดีครับ สวยงามนะผมว่า โอเค กด read me ดีกว่ามาอ่านนะครับ มันจะ อู้ ดูเหมือนจะ ลงไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นยานอวกาศ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้เราเปิด OpenIV นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ ก่อนลง mod ทุกครั้งนะครับ ผมให้เรา ยังไง ให้เราลงไอ้นี่ก่อน โปรแกรมพื้นฐานนะครับ mod พื้นฐานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมสอนไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองไป ดูนะครับ ตรงช่องที่ผมเขียนอะdescription นะครับ โอเค เปิด OpenIV นะครับ รอไปหนึ่ง ผมขอจัดเรียงนะครับ ไม่น่าลายตากันใช่ไหม นี่อันนี้คือไฟล์ 7zip นะครับ อันนี้คือไฟล์ readme นะครับ อันนี้คือ OpenIV นะครับ กดเปิด edit mode นะครับ มันบอกให้ folder game อัปเดตอ๋ออันนี้ปกติและอัปเดต x64 DLC pack นะครับ แล้วก็ลากอันนี้เข้าไป นี่ยานเข้าไปนะครับ ลองมาดู แบบว่าเป็น ตัวยานนะครับว่า สวยงามครบถ้วนหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนนั่นแหละ นะครับ โอเค กลับไปที่ไหนเอ่ย มาที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอาไว้ว่าง with OpenIV with OpenIV open โอเคนะครับ RPF นะครับ common data ใช่ไหม ใช่ป่าวะอยู่ไหนวะ common data นะครับ and add line notepad เฮ้อ อ๋อโอเค โอเคนะครับ แล้วก็ มาตรง DLC list นะครับ DLC list DLC list นะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ ต้องใช่แล้ว โอเค เลื่อนลงมานะครับ เปิดบรรทัดใหม่นะครับ โดยการกด enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามข้างบน หรือว่าจะก๊อปก็ได้นะครับ เนี่ย จะก๊อปเอาในนี้ก็ได้เขาเขียนไว้ให้แล้ว หรือว่าจะก๊อปเอาข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะ แล้วก็เอาไปวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ นะครับ เป็น avashug นะครับ ก็คือชื่อตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นพอเปลี่ยนแล้วนะครับ กด save เลย พอกด save แล้ว มาที่ไฟล์ x e e e นี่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 ใช่ไหม Extra Title Update Data นะครับ โอเค คลิกขวานะครับ .meta เนี่ยคลิกขวา แล้วก็ก๊อปอันนี้ครับผมนี่คำนี้เลย นี่นี่นี่ นี่นะครับ อ่ะ กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวา Copy ก็ได้ แล้วเราก็พอก๊อปเสร็จนะครับ ให้เรากดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Enter Enter ใหม่ แล้วก็วางไป โอเคนะครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เรา กด save นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออ่านก่อน โอเค ใช่ด้วย โดน Need Trainer Spawn Name AVA SHUT นะครับ ก็คือ ชื่อที่คุณต้องไปเซฟกด save นะครับ โอเค ปิด Edit Mode นะครับ เผื่อลั่นไปลบอะไร กดปิดไปได้เลยนะครับ นี่พวกนี้ก็ ลบลบมันไป ลบลบก็ได้ หรือว่าจะทำอะไรกับมันก็ได้ โอเค ก็หมดแล้วนะครับพิธีติดตั้ง เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลย โอเคครับผมมา เราเข้าเกมมา โอ้โห อาบน้ำอยู่เลยเหรอ ผู้หมวด แม่ คุณตำรวจครับ อาบน้ำอยู่เลย เดี๋ยวดูกัน นี่ โอเค เดี๋ยวออกจากอพาร์ตเมนต์ก่อนนะครับ อันนี้เป็น GTA V ออฟไลน์นะครับ อย่าเผลอไปเล่นออนไลน์ล่ะ เดี๋ยวโดนแบนนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นออนไลน์นะครับ มันเป็น mod ตำรวจนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป สนามบินก่อนดีกว่า ต้องปล่อยตัวที่สนามบิน <laughs> โอเค warp ไปเลยนะ ไม่ต้องขับรถหรอก ตรงไหนวะ warp teleport waypoint โอเค ปรับเวลาสักหน่อย มืดไป นี่มันก็มืดไป เอาสักเที่ยงเลยนะครับ โอเค มาดูกัน SVS ใช่วะ เลยนะ ผมขอดูก่อน ผมลืมชื่ออะไรวะ อันไหนวะนี่ ชื่ออะไรวะทุกคน <laughs> ลืมจริงๆ ลืมจริงจัง AVA ชัดนะครับ น่าจะใช่นะ AVA S H S U T อู้ ได้แล้วครับ ดูเหมือนจะลอยด้วย เดี๋ยวลองขยับ ขอขยับก่อนนะ เว้ยเหมือนมันจะไร้แรงโน้มถ่วงนะครับ หรือว่ามันอ๋อมันเป็นการบินขึ้นนะฮะ อ๋อมันใช้พ่นบิน งั้นเดี๋ยวจอดก่อน โอเค อ๋อผมเผลอไปกด สโลว์แล้วเปิดยังไงวะ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือผมโดดเป๊ะมากเลยนะเป๊ะๆเลย โอ้โห สวยงามนะถือว่ารายละเอียดก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วลอง ขยับก่อน โอ้ โหกด G ครับเก็บล้อกด E ปรับเป็น โหมดตรงนะ อุ้ยเอาตกขึ้นก่อนอุ้ยพัง สวยงามเลยนี่เดี๋ยวกลางล้อ โอเคลง ประมาณนี้นะครับถ้าเราขึ้นก็ ปิดล้อครับ กดตัว E ครับนี่เปลี่ยนเป็นแบบพุ่งตรง โอ้ นิดนึงนะขอปิดแบตก่อนโอเค เดี๋ยวลองดูข้างในโอ้โห สวยงามมากครับดูดิ แบบเหมือนยานอวกาศแล้วนะ <laughs> ใช่ว่าไม่รู้ยานอวกาศจริงๆมันงี้หรือเปล่าแต่ว่าสวยนะบอกเลย เดี๋ยวเราไปนอกโลกกันดีกว่า คือพอดีผมลง mod แบบ อุ้ยทำไมกด E ผมลง mod แบบ ที่มันสามารถไปนอกโลกได้อะ คือมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับใน ยังไง อวกาศอะ แล้วเนื้อผมขอเปิดเพื่อความรวดเร็วครับ จะ โอ้ยตก ผมจะใช้นี่บูดอนฮอต ถือว่าสวยงามนะครับขนาดก็ใหญ่มากเลย โอเคเดี๋ยวจะขึ้น ไปเลย เดี๋ยว นี่ มาแล้วครับ เลยทะลุพันแล้ว ยังไง เราจะออกนอกโลกได้หรือไม่ <laughs> เย้ย เฮ้ยพลิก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  พลิกทุกคน โอเค ตั้งลำได้แล้วไป ทะโยทะยานมาก นี่โอ้โห เห็นโลกกลมแล้วครับ เห็นโลกกลมแล้ว คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ลง Mod คือจะไม่สามารถขึ้นสูงได้ขนาดนี้นะครับ ก็จะสูงได้นิดหน่อยไม่ถึงนี้หรอก อันนี้คือผมลง Mod แบบ ที่มันจะไม่สามารถแบบคือมันไม่มีที่สิ้นสุดอะข้างบนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิกพลิก พลิกพลิก ไปครับ โอ้สั่นสั่นสั่น สั่นเลยนะฮะอุ้ยอุ้ย เอียงเอียงโอ้โหหลุดมาใน หลุดออกจากบรรยากาศโลกแล้วนะครับ จากบรรยากาศโลกนี้โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่มันยานอวกาศสุดล้ำชัดๆคือแบบไม่ต้องแบบ ต้องใช้แบบ ไอพ่นนะเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นทาง นี่เป็นไงหลุดออกมาแล้วฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมอยู่โอ้โหดัง เฮ้ย โอเค นะครับ ตอนนี้ออกมา พอสมควรแล้วนะ จริงๆมันออกได้เยอะกว่านี้นะครับ เยอะมากอะแต่เรากลับไปก่อนดีกว่า นะเราลงโลกอุ้ย ควันขึ้นครับมันหนาวครับข้างบนนี้ บนนอกโลกนะครับอุณหภูมิมันจะ เย็นกว่าใช่ไหม รู้สึกนะไม่รู้อะไม่รู้นะ แต่ว่าเครื่องเราควันขึ้นแล้วฮะ ดูดิ ดูดิ อ๋อเหมือนแบบพอเราแบบกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ มันก็จะมี เป็นควันนะฮะ เฮ้ยสวยสวย แต่จริงๆ Mod นี้มันไม่น่าเชื่อมันยังมีควันนะครับ จริงๆมันเป็นแค่แบบ แค่ไปลบตัวเจ้า ตรงเขตบาเรียโลกออกนะฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าดีสวยงามนี่เป็นไงมีควันด้วยโอ้โห แสงอะไรวะ โอ้โห น่าจะเป็นแสงจากอวกาศนะครับทางช้างเผือกอะไรพวกนี้ โอ้โหแล้วไม่มีดวงดาวดวงไหนเลยเหรอวะโอ้นู่นนู่นนู่นมีดวงอาทิตย์ครับ โอ้ เดี๋ยวเราขอตั้งฉาก หันทางโลกครับ โอเค หันไปทางพื้นดิน แล้วก็พุ่งดิ่ง มาครับ โอ้โห ดูเดือด ตอนนี้ควันเริ่มหายไปแล้วครับเข้าบรรยากาศโลกมาแล้วครับ นี่ โอเค พุ่งลง โอ้โห เราตรงนี้มั่งดีกว่า โอ้ สุดยอดครับ เราจะลงจอดที่ไหนดีวะ ลง เมเดเมเด ศูนย์บัญชาการ ขอทราบ นี่ยานอวกาศ SVS ไม่ใช่ดิ AVASHUT รหัส 328 ขออนุญาตทำการลงจอดฉุกเฉิน ที่ ชายหาด โอเคครับเราขออนุญาตแล้ว โอ้โห ไปครับ โปรดทราบโปรดทราบ ขอกอง หน่วยกู้ภัย ช่วยมารับตัว ตอนนี้เรากำลังลงจอด ดอนสิง ดอนสิงครับโอเค ลงนะฮะเปลี่ยนโหมด นี่โอ้โห ล้ำมากถือว่าไฮเทคสุดๆไฮเทคจัดประหลัดบอกนี้เป็นไง ลงนะครับคือตอนนี้เชื้อเพลิงเราไม่พอครับ เราต้องลงตอนนี้ต้องลงตรงนี้นะฮะ ขอหน้าลงจอดไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เราลงนะครับ โอเค โอ้โห ไปดูกันมันใหญ่แค่ไหน โอ้โหจะเก็บไปทำไมเนี่ยผม โอเค ไปลงจอดเชิญ เบาเบา ปุ่ม ไปหนึ่งผมขอขึ้นก่อน ผมอยากดูข้างในมันโอเคมันไงนะ แต่ละคน โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราลองปะทะน้ำนะฮะ เย้ยบอม แล้วก็ขอลงไปแตะน้ำอีกหน่อย อยากเล่นน้ำไม่ใช่อะไรหรอกครับโอ้โหฝนตกด้วย บรรยากาศสุดยอดไปเลย โอ้โหลงแล้วครับ พังแล้วนะฮะโอ้โหลอยตุ๊บป่องเลย ยังไม่พังครับยังไม่พัง เฮ้ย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  ใจเย็น ลอยตุ๊บป่องเลยฮะ โอ้โหลงน้ำไปแล้ว โอ้ยยังไม่พังอีกฮะ พังยังวะ โอ้พังเรียบร้อยแล้ว จมไปแล้วครับ มูลค่านี่เกือบพันล้านนะฮะยานลำนี้โอ้โห <laughs> เพียงเพราะผมขึ้นไปขับแบบพังเลย โอ้โหน้ำสวยมาก <laughs> เกี่ยวอะไรวะ โอเค เข้าฟังก่อนช่วยด้วย เลยครับ โอ้โห สุดยอดนะบรรยากาศนี้ ถ่ายไว้เลย นี่โอ้ โห ยานเราพังเลย จบโอเคครับผมสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวลิงก์โหลดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ น่าจะหมดรีวิวแล้วล่ะครับเพราะมันไม่มี ว่ะมันมีอะไรแต่งมั้ยไม่น่ามีหรอกครับโอเคก็ลองไปดูกันเอา <laughs> โอเควันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าอุ้ยสวัสดีเจ๊
Are you high? I don't want to make a big deal about this.
โอ้โห บิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้มขอฉุดกระชากเฮ้ยจะไปไหน
<gasps>
ไปไหนเจ๊ เตะกระทืบกระทืบรูท นี่มันคอมโบอะไรเนี่ยเตะกระทืบกระทืบรูท เฮ้ยเจอคน นั่นมันซอมบี้ใช่หรือไม่ ทำไมเขาเดินอย่างนั้นครับเราต้องไปช่วย เขาน่าจะ โอ้โหเจ๊ มันเดินอะไรแถวนี้เนี่ย ฮะ อ้าวยิงยิงอึบต่อยว่าว ต่อยว่า ต่อยวืด ลงน้ำไปเจ๊ โอเคเจ๊ลงน้ำมา อุ้ยน้ำขึ้นครับน้ำขึ้น เราลอยไปเลย ลอยไปแล้วครับเจ๊อุ้ยลอยไปอีก <laughs> ครับผมไปแล้ว